ผลการออกรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 72 72 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 15 15 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 215 215 รางวัลเลข 6 ตัว เลขที่ออก ได้แก่ 727 215 727 215 หวยตำราฝันเลขนามสัตว์ 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 07 เลขนามสัตว์หมู ครั้งที่ 2 21 เลขนามสัตว์นกนางแอ่น ครั้งที่ 3 39 เลขนามสัตว์เม่น ครั้งที่ 4 19 เลขนามสัตว์แมงกะเบื้อ นี่ก็เป็นผลการออกรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ถูกหวยลาวพัฒนา ได้รับเงินกันทุกคน ฝากไว้ในเด้อครับ ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในงวดต่อไป งวดวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ กลับมาติดตามรับชมกันอีกครั้งนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ